อากาศหนาวแห้งมื้อนี้ จังว่าได้เอาฟางมาให้งัวน้อย มาให้วัวนอน บรรยากาศภายนอก บ้านนอกเฮาเฮา ก็จะเต็มไปด้วยหิมะ เต็มไปด้วยน้ำแข็ง อากาศจะลดอุณหภูมิลดลง ลบสิบเอ็ดองศาตอนเช้าเนาะ เราก็ต้องเอา หาฟาง หาฟางมาให้งัวนอน เพื่อว่าเพิ่นจะบ่ได้หนาว นี่ก่อฟาง อ่าฟาง ก่อฟาง ก่อฟางที่เราเอาเข้ามาก็จะ เขาก็มาสะออกลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเพิ่นก็จะโกยลงเองของเพิ่นดอก เวลาเพิ่นนอนเนาะ นี่ งัวน้อยหนาว สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหนองคายพาเลาะคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้จะพามา อ่าเอาฟางไปให้งัว อ่าเป็นก่อฟางอ่าซึ่งอัด ควบแน่นมา อ่า เป็นฟางแห้งครับนี่ จะเอาไปให้วัวนอน เดี๋ยวตัด เดี๋ยวตัดก่อน เขาจะเอาเอาตัดไอ้ผ่าออกนะพี่น้อง นี่เขาจะเอาฟางไป เป็นฟาง ฟางแห้งเนาะไปให้งัวน้อยนอนหนาวมื้ออื่น อุณหภูมิจะลบสิบสองพี่น้องลบสิบสอง หนาวแห้งครับเดี๋ยวจะเอาไปให้วัวนอน โอเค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  อ่าจัดละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันจะมาตัดพยางออก เออกี่พยางออก มากรีดพยางออกพี่น้อง นี่ก็เป็นฟาง ตัวนี้จะพันรอบทีหนึ่งเนาะ เออเออ จะมาใส่ให้วัวนอน มืดจักหน่อยเนาะ งัวหนาว เข้าไปเข้าไปเข้าไป เข้าไป แล้วเราจะดำลงแล้ว โอเค โอเค very good ใส่ใส่ใส่โอเค โอเค เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะเอา เอาเชือกออก ขึ้นขึ้น เฮ้อ ฟางไว้ให้งัวนอน ให้งัวน้อยนอน หนาวเพิ่นหนาวขี้มูกย้อยยำยางอยู่นี่ นะเขามานอนนะเด้อนี่ฟางกินก็ได้นอนก็ได้ งัวหนาว อ๋อนี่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  อ่ะสิ เดี๋ยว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  รัดอย่างดีเลยฟาง ฟางแห้งดี ให้งัวนอน คงจะอุ่นดี หลายรอบตัวนี้พันหลายรอบตัวนี้ นี่ก็เป็นงัวล่องัวสาวงัวงัวสาว สี่สิบกว่าตัวอยู่นี่งัวสาว นี่ละทางงัวนอนมืดมืด อุ่นละบัดนี้มาพากันมานอนบัดนี้มองอุ่น เรียบร้อยบัดนี้ เอาก็ เดี๋ยวเพิ่นก็มากินมานอนมาเล่นมากินพลาสติกอ่าพลาสติกโอเค
There.
เพิ่นน่ะมาซนน่ะเพิ่นน่ะ มันมักซนอีหลีล่ะงัวเพิ่นน่ะ อีกสามสี่มื้อไปข้างหน้านี่หนาวมีแต่มื้อหนาวลบสิบเอ็ดลบสิบสอง เอ่อต้องเอาฟางมาไว้ให้เพิ่นนอนให้เพิ่นเล่นเพิ่นสี เพิ่นน่ะเพิ่นมักแฮง เล่นลงไปบาดนี้มีหม้องอุ่นแล้วซ้ำผ้าห่มน่วมใหญ่แล้วบาดนี้ พูดอ่ะ เอา เอาเล่นกับฟางบาดนี้ เพิ่นน่ะคอกใหญ่เพิ่นเห็น คอกใหญ่เพิ่นเห็นฟางเพิ่นอยากมาเล่นมันมาบ่ได้ เอาเล่นฟางบาดนี้ แล้วก็มาเล่นมากิน ว้า มากันมาเล่นฟางกันเร็ว เอาหยอกกันซ้อนกัน อย่าอย่าอย่าหยอกกันอย่าหยอกกัน นั่น สนุกสนานเลยบัดนี้เห็นฟาง มันสนุกสนานหยอกกันเอา หยอกลงไป นั่น ก็ทำกันอย่างนี้ทุกปีครับนี่ถ้า หนาวแล้วก็ยังพอปกป้องยังป้องกันได้เยอะเนาะ สำหรับวัวที่ใหญ่จักหน่อยแล้วตัวน้อยๆสงสารตัวน้อยเนาะตัวน้อย ตัวเล็กตัวน้อยนะจะหนาวแห้งตัวน้อย อาจจะบ่ไหวเป็นหวัดพากันเป็นหวัดเด้น้ำมูกน้ำ อ่าน้ำมูกน้ำตาย่อย อ่าสงสารก็เลยเอาฟางมาใส่ไว้ให้ นี่ครับ เพิ่นหยอกกันอยู่ สนุกสนานไปกับ ฟางเนาะ สมัยตะกี้คือกันเนาะถ้าเราเป็นเด็กน้อยก็มักเล่นฟางจังซี่แหละขึ้นกองฟาง โดดกองฟางที่สีเขาแล้วใหม่ๆ อ่าเดือน อ่าสิบเอ็ดเดือนสิบสองบ้านเฮา นอนซุ่มนอนฟางเนาะอุ่นคือกัน ยังพอคลายหนาวได้อยู่ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็สาวหนองคายพาเลาะขอตัวลาก่อนพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอให้ร่ำร่ำรวยกันสุผู้สุคน ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาสุผู้สุคน สวัสดีครับ อ่าป้องกันงัวหนาวเนาะ